ไม่ทรงค่าไม่ทรงปีปีน้องๆอ้อยก็อ้อยเซโปปันแห้งค่ะ Hsai Mork Hom กูก็ค่ะ เมื่อในเป็นวันที่เจ็ดเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดค่ะเนาะในตอนในค่ะเดอ่อนปีปีน้องๆเฮาค่ะกว่าต้วยเงาลายที่ในเมืองยางอีกนึงว่าจังไหนค่ะ อ่อนตั้งสุดในเฮาค่ะมาถ่อมด้วยลองในค่ะเนาะค่ะในไหนก็อยู่ดี จุ่มซึกมานยึดอำนาจเขาย่าอู้หมั่งหมายปื้นผู้หัดหารอันมีที่ในเมืองย่างในค่ะวะ เมื่อวันที่หกเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดค่ะเนาะเดือนหกลองสิบสองค่ำปีใต้สองพันหนึ่งร้อยสิบห้านี้ตั้งแต่ข้าวยามกลางคืนหมอกเก้าโมงนั่นในจุ่มซึกมานยึดอำนาจใจกล้าไถลิ้นอีกกล้าคุดลิ้นแบกโคเสียวและเข้าย่าแปดโอ้หมั่งหมายปื้นโพหัดหารอันมีดีเว้งผาอ่านเว้งเมียวดีเว้งกอกกระเรกแลเว้งเมียอินเซกจี เจเว้งหมอกหมูเมืองยางว่าจังไหน กวนเมืองเมียวดีลาในที่สื่อข่าว เค ไอ ซี ว่าผู้หัดหารอันว่าใน อ่ำใจว่ามีอู้หมั่งหมายปื้นเสียวและเป็นผู้หัดหาร เป็นผู้หัดหารแลจังเฮ็ดปันอู้หมั่งหมายปื้น ย้อนมีอู้หมั่งหมายปื้นแลกวนเมืองก่อคุกคนว่นถึงผู้หัดหารเขาอ่ำใจคาละ อ่ำใจคาหือในค่ะเนาะก็เปื้อไว้กาขันคุกใจไลแลจังแลก่อสร้างอู้หมั่งหมายปื้นอยู่ยาว เป้ซ้ำว่าจุ่มซึกมานยึดอำนาจย่าเหลียวจึงหือกอยาวผู้หัดหารเขาเตอ่ำหายกว่าในโหใจก้นเมืองหนังเก่า ลองซึกมานย่าอู้หมั่งหมายปื้นปอกในก่อก้นเมืองยิงแค้นเต หันพิษแลจังซึกมานหรือเก่าก้อยในอ๋อ อู้หมั่งหมายปื้นผู้หัดหารอันก่อสร้างไว้ให้เป็นที่หมายต้องกึกปืนในเมืองย่างในขึ้นแม่กุ้มลุ่มล่าไว้เมื่อปานลงปองจึงนกยุง เอ็น แอล ดี นั่นเสียวและ ไว้ของเสียซึกมันยึดอำนาจจึงเมืองลอยอ่ำตะลาข้าวตั้งสี่เลือนป่ายาวถูกซึกมันย่าเหลียวแปดว่าไหนค่ะอ๋อ อ๋อค่ะข้อมูลอันในเลยปึงอิงเอามาดีห้องการข่าวใต้ฟรีดอมออกไว้ค่ะ ลูกดีในสีกำในที่อ่อนปีนอกค่ะกว่าด้วยข่าวเงาลองในอีกนึงค่ะเนาะเพกึ่งกลางว่าจังหนังไหนค่ะเพกึ่งกลางในปอกกำในในเฮ็ดให้มีก้นไหลลู่เสียงตายตั้งนำตั้งหลายว่าไหนค่ะอ๋อ ในก็โลดไฟผ่างยากันค่ะมีก้นไหลลู่ตายเนี่ยสามสิบปลายและมาเจ็บจำหนึ่งปากนะคะอ๋อ นั่นในก็อำทางอำเทิมเสียวและเนี่ยเลยเป็นเพกึ่งกลางโลดไฟผ่างยากันมีก้นลูกตายสามสิบปลายแลมาเจ็บหมอกหนึ่งปากก่อนะคะ เมื่อในกำเหลียวนอวันที่เจ็ดเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดเดือนหกลองสิบสามค่ำปีใต้สองพันหนึ่งร้อยสิบห้านี้สื่อข่าวอินเดียทีวีออกในไว้ว่า เมื่อข้าวยามกลางในเจ้านั่นเลยเป็นเพกึ่งกลางรถไฟต่อต่างก้นสองลำผ่านยากันหาวแห้งที่เมืองปากีสถานเสียวและเฮ็ดให้รถไฟเลยปินตกเส้นทางซัมปอหมบแล้วกว่าเซ็งแลมีก้นลูดเซ็งตายตีเอสุดมันสามสิบสองก่ออีกก้นหมาเจ็บหมอกหนึ่งปากก่อว่าไหนเพกึ่งกลางปอกกำในในย้อนว่ารถไฟลำหนึ่งเตลูกตีเว้งสากสากดหาเตออกข้าวตั้งกว่าตีเว้งการาซีนะคะอ๋อ กำในรถไฟแทงลำหนึ่งก็ลูกตีเว้งลาโหกว่าตีเว้งการาซีเหมือนกันเสจังเลยตุ่มผายากันแห้งว่าไหน เจ้าหน้าที่ปลิกในปืนตีค่ะเนาะในปืนตีกดกี่ ลาดว่า ต้อยรถไฟยาวสิบสี่ถึงสิบห้าต้อยไล่ปีนงบกว่าแลในต้อยรถไฟมหกถึงแปดต้อยแต่ก็ลูกกว่ายกย้อยหมดเจ้าหน้าที่เลยปืนเผาเงาลายคึกคัก จอมคงยาใน หลายๆปืนตีหนังหือป้อเตจังจอยเทียมไหลสายใจก้นเจอหมาเจ็บนะคะอ๋อ ในปืนตีในใน กำกำเลยเป็นเพรถไฟหยาดตกเส้นตั้งและรถไฟใกล้ๆผ่ากันย้อนเลยจัดปองเส้นตั้งรถไฟอำไปเข้มแลบมาเสปอกนะคะอ๋อเมื่อในปีสองพันเก้าป่นมานั่นก็รถไฟเลยผ่ายากกันถึงที่มีก้นตายถึง เจ็ดสิบห้าก่อวันไหนค่ะอ้อค่ะข้อมูลอันในก็เลยปึงอิงเอามาที่ห้องการข่าวไต้ฟรีดอมออกไว้นะคะค่ะลูกดีในเสียวเลยในกำในข้าว Hsai Mork Hom เตออนปีปีน้องๆเฮาค่ะกวาดด้วยเงาลาย เจอแมงตั้งเป็นโควิด สิบเก้า อีกนึงค่ะเนาะโหคำในเงาลายเป็นจึงหือมีจึงหือปยอก็ขันแลกเงินอินค่ะเนาะ โควิด สิบเก้า ที่ในเมืองโฮมตุ่มค่ะนะก้นติดจับใหม่ในเป็นศูนย์เป็นศูนย์ค่ะเนาะ ค่ะเส้นสายไม้มันเต็มมีอยู่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่เฮงสามปากสิบเจ็ด ค่ะอันยดยาตัวอยู่มีแปดเฮงหกปากสี่สิบค่ะเนาะอันไลลู่เสียงตายมีสามเฮงสองปากยี่สิบห้าวันในออกกับในเฮาค่ะมาด้วยที่เมืองไทยค่ะที่ในเมืองไทยในเตไลว่าไข่หาวแห้งไวค่ะนะคนติดจับเจอแมงตั้งเป็น ตั้งเสียงทั้งหมดมี หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าเฮงแปดปากแปดสิบหกค่ะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าเฮงแปดปากแปดสิบหกค่ะอ๋ออันยดยาตัวอยู่มี สี่หมื่นเก้าเฮงหนึ่งปากปลายหนึ่งก่อค่ะอันยาเคียนยอมี หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าเฮงห้าปากสิบหกอันเลยลูกตายย้อนประว่าตั้งเป็นในมีอยู่หนึ่ง หนึ่งเฮงสองปากหกสิบเก้าค่ะ หนึ่งเฮงสองปากหกสิบเก้าในค่ะเนาะก้นลูกเสียงตายก็เดี๋ยวเลยว่ามีอยู่กูวันกูวันว่าจังไหนค่ะอ๋อ ลูกดีในเสกำในเฮาค่ะเทอ่อนพี่น้องค่ะกว่าด้วยเงาลายที่ตั้งเมือง ยู เอส ที่ ยู เอส ในค่ะนะวงวางในเฮาค่ะเตเลยหันว่าอำทบหันก้นติดจับใหม่ค่ะก้อยเพราะว่าทบในก็อินแกอำนำเป็นไว้ให้นั่นค่ะเนี่ย ก้นที่จับเจอแมงตั้งเป็นโควิด สิบเก้า ที่ในเมือง ยู เอส ในเตมี สามสิบสี่ล้านสองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดปากแปดสิบสอง ค่ะ อันตึกยดยาตัวอยู่มี ห้าล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าเหงหกปากเจ็ดสิบเก้า ค่ะ อันลูกตายก็เตมีอยู่ หกแสนหนึ่งหมื่นสองเหงสามปากหกสิบหกวันนะคะเนาะ หกแสนปลายค่ะก้นลูกตายที่เมือง ยู เอส มี หกแสนปลาย หกแสนปลายกำในเฮาค่ะมาด้วยเงาลายโตตั้งลมฟ้าอีกนึง โตตั้งลมฟ้าในก้นติดจับเตมีอยู่หนึ่งปากเจ็ดสิบสี่ล้าน หกหมื่นสี่เหงเจ็ดปากปลายสี่สิบค่ะ อัน ยศยาตัวอยู่มี สิบสองล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งเหงห้าปากเศร้าหกค่ะ อันลูกตายมี สามล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นสี่เหงห้าปากสิบสามในค่ะอ๋ออันนี้เป็นเงาลายก้นที่จับเจอแมงตั้งเป็นโควิด สิบเก้า โตโลกค่ะเนาะโตตั้งลมฟ้ากำในเฮาค่ะแต่ก็คล่องด้วยขันแลกเงินอีกนึงเนาะ คันแลกเงินในวันเมื่อในป้อว่า หนึ่งแสนแต่แลกเงินไทยกาหือเนาะป้อว่า หนึ่งแสน เปียในแลกแลกเงินไทยอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ บาทค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทในค่ะนะ ป้อว่าเป็นเงินหยวนเนาะเงินหยวน ป้อว่า หนึ่งแสน เปียในแลกแลกเงินหยวนในได้เป็น สามร้อยเก้าสิบค่ะเนาะ สามร้อยเก้าสิบเนี่ยค่ะ สามร้อยเก้าสิบจุดห้าห้า วันไหนค่ะอ๋อ กำในเงิน ยู เอส เงิน ยู เอส เงิน ยู เอส ดอลลาร์ค่ะเนาะ ยู เอส ดอลลาร์ หนึ่งแสน เนี่ยได้เลยอยู่ หกสิบเอ็ดเนี่ยค่ะ หกสิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า เนี่ยเนาะเมื่อในในเฮาค่ะได้เลยหันว่าเงินขึ้นขึ้นมาอิดอ่อนๆเฮ็ดไหนนะคะนะ อันนี้ก็แค่ย้อนป่องแรงถึงปีๆน้องๆเฮาค่ะอีกนึงค่ะเนาะพี่น้องค่ะมันก็ก็ว่าโอ้มัน บ่เฮาแลกเต้ๆเนี่ยมันไล่กันน่าลงเนี่ยอันแน่ใจค่ะเอาแม่นค่ะ แห่งเลยในเพราะว่าเฮาค่ะแลกเต้ๆเนี่ยมันได้อยู่ดีเว้งเฮาคาจำห้าไก่ห้าปอยอก็อยู่ดีก้นหับแลกมันแทงนั้นขนาดเนาะเขาได้เอากาหือจึงหือเลยจึงนั่นนะคะเอามันก็เตมีลองแหลกลายเลยเสทีอันเฮาคามาลานนี้แน่ค่ะที่เฮาคามาลานได้ก็เป็นคันแลกเงินที่ในเหนือออนไลน์นั่นน่ะเนาะเหนือ Google ว่าไหนค่ะยินจมกูก็ค่ะที่รับถอมปันแห้งย้อนให้พี่น้องค่ะอยู่เลยกินหวานและหลอดเพกันเสกำค่ะเนาะไม่ทรงค่ะ